เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิต สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามใหม่ให้แก่วัดแห่งนี้ว่าวัดราชาธิวาสมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา ได้แก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างพระสามพุทธพนีองค์ใหม่ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระศก แต่เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงอัญเชิญพระสัมพุทธพนีไปประดิษฐานในพระอุโบสถวัดราชาธิวาสวิหารตามพระราชประสงค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พร้อมกับบรรจุพระบรมราชสรีรางคาร สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงใต้พุทธบัลลังก์ด้วย นอกจากนั้นยังทรงกำหนดให้เปลี่ยนพระรัศมีของพระสามพุทธพนีตามฤดูกาล พร้อมกันกับการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตด้วย โดยทรงกำหนดให้พระรัศมีสำริดกะไหล่ทองใช้สำหรับฤดูร้อน พระรัศมีแก้วสีน้ำเงินสำหรับฤดูฝน และพระรัศมีนาคหรือแก้วขาวสำหรับฤดูหนาว ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าไว้ในพระพุทธรูปพระสัมพุทธวัฒโนภาส